เหมียนหยางเหมียนหยางก็คือแกะครับวิธีการอ่านมัวเยียนเมียนเมียนเหมียนเสียงที่2ครับแล้วก็อีอังยางยางหยางเสียงที่2เหมือนกันอ่านว่าเหมียนหยางแปลว่าแกะครับทีนี้อ่านตามครูกายเหมียนหยางเหมียนหยางแกะครับวิธีการเขียนขีดที่1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่คือคำว่าเหมียนและหยางล่ะ1 2 3 4 5 6อ่านว่าเหมียนหยางแปลว่าแกะครับตัวถัดมาเหนียวเหนียวแปลว่านกครับทีนี้วิธีการอ่านเนเยวเนียวเนียวเหนียวเหนียวเสียงที่3ครับและอ่านตามครูกายเหนียวเหนียวแปลว่านกครับเรามาดูที่วิธีการเขียนดีกว่าเหนียวนะเขียนที่1ครับ2 3 4อย่างนี้นะแล้วก็5อ่านว่าเหนียวก็คือนกนะโอเคตัวถัดมาครับ G G ก็คือไก่ครับวิธีการอ่าน G E G เสียงที่1อ่านว่าไก่ทีนี้อ่านตามครูกาย G G ไก่วิธีการเขียน ขีดที่1ครับ2 3 4 5 6อย่างนี้นะ แล้วก็7อ่านว่า G แปลว่าไก่ตัวถัดมาครับหวีหวีแปลว่าปลาครับวิธีการอ่าน e v v v หวีหวีเสียงที่2แปลว่าปลาครับทีนี้อ่านตามครูกายหวีหวีปลาแล้วที่วิธีการเขียนดีกว่าเขาหวีนะเขียน1ครับ2 3 4 5 6 7 8อ่านว่าหวีแปลว่าปลาตัวถัดมาตัวสุดท้ายครับเหลาสู่เหลาสู่แปลว่าหนูครับวิธีการอ่านเลเอาเราเราเหลาเสียงที่2นะอย่าลืม3 3ข้างหน้าเป็น2ถัดมาเป็นชูอูชูชูสูสูเสียงที่3อ่านว่าเหลาสู่แปลว่าหนูครับอ่านตามผู้กายเหลาสู่เหลาสู่หนูโอเคทีนี้มาดูที่วิธีการเขียนนะครับคำว่าเหลา1 2 3 4 5 6และสู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อ่านว่าเหลาสู่แปลว่าหนูครับ